สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะปะวันนี้สาวดอยจะพาไปแว้นไหน ตามสาวดอยมาเลยค่ะปะ แต่เราไม่ต้องเห็นหน้ากันนะ สาวดอยจะถือกล้องไปด้วย ก็ขับรถไปด้วยก็มาคนเดียวตามเคย ก็เลยต้องดูหน่อยอะวันนี้ ต้องเหลียวซ้ายแลขวานิดนึง อ่ะเลี้ยวเข้ามาเอาเลี้ยวลงมา มาทางนี้ อ่าภาพอาจจะไม่นิ่งนะ เพราะว่าสาวดอยเวลาสาวดอยจะไม่ได้ได้ดูกล้องสาวดอยจะถือแบบมั่วๆไปเลย <laughs> เฮ้ยนี่เห็นไหม แถวนี้ก็จะมีบ้านเนาะมีแต่บ้านสวยๆนะของเขา <laughs> อันนี้เป็นบ้านของรองนายก รองนายกเขาจะอยู่หมู่บ้านนี้นี่อันนี้ก็ ปะเดี๋ยวพาไปดูสาวดอยจะพาไปดูจุดลำห้วยอีกจุดหนึ่งแต่ว่าขี้เกียจล่อง ขี้เกียจเลาะมาเดินมามันไกลอยู่เพราะว่าหมู่บ้านนี้อย่างที่บอกว่ามันกว้างอยู่มันไม่ได้มันไม่ได้หมู่บ้านเล็กๆเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยลำห้วยก็อยู่ฝั่งตรงนี้เองแต่ว่าวันนี้สาวดอยจะพามาตรงนี้มาเราก็มาแว้นกันโอ้ยโย ขี้โคลนขนาดนี้เอายังไงล่ะทีนี้อ่ะเดี๋ยวขอสต็อปคลิปก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาตอนนี้ขี่รถข้ามมาแล้วนะคะขี่รถข้ามเมื่อกี้ไม่ใช่อะไร ที่สาวดอย stop คลิปไว้คือตัวเนี้ยเห็นไหมมีแต่ขี้โคลนค่ะขี้โคลนสาวดอยขับมือเดียวไม่ได้ ทางแบบแบบนี้ขับมือเดียวไม่ได้ต้องขับสองต้องสองมือสาวดอยก็เลย stop คลิปไว้เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่าทำไมสาวดอยถึงต้อง stop ไว้โอ้โห มือสั่นสั่นหน่อยเห็นไหม มีแต่ขี้โคลนนะเดินเดินถ่ายกลับมาให้ดูดู ก็แบบนี้แล้วขืนขับมือเดียวก็เออความเป็นความหงายเป็นหงายละงานนี้หัวทิ่มแน่ๆขนาดสองมือแล้วยังแกว่งไปแกว่งมาอยู่ ดูอันนี้บรรยากาศนะคะในลำห้วยอีกอีกมุมหนึ่ง อันเนี้ยมานี่ที่นี่ก็มีเรื่องเล่าอะไรเงี้ยมอไซค์จอดไว้ตรงนี้นู่น ตรงโน้นนะเพื่อนบ้านเราเขาขี่มอไซค์มาเขามาล้างล้างรถ สาวดอยก็เคยลงมาล้างนะมาล้างมอเตอร์ไซค์ตรงนี้เดี๋ยวขอ stop ไว้ก่อนเนาะก็ไม่อยากให้เขาอยู่ในกล้อง มาต่อต่อเลยค่ะนี่วันนี้ตรงนี้ก็คือจะเป็นทางนะทางข้ามห้วย ที่จะไปทุ่งนาอีกจุดหนึ่ง แล้วเมื่อก่อนตรงนี้ก็คือจะเป็นฝายฝายแมวหรือเรียกว่าฝายฝายน้ำล้นเหมือนกันเนาะ นี่อันนี้จะอยู่ทางท้ายหมู่บ้านก็ไม่ใช่ท้ายหรอก เป็นทางท้ายหมู่บ้านโซนที่สาวดอยอยู่ก็คือทางท้ายของหมู่บ้านเหนือเห็นไหมคะ ลำห้วยลำคลองอันนี้ก็อันนี้อยู่ตรงฝั่ง เนี่ยมันจะโค้ง ฝั่งโน้นก็จะเห็นทุ่งนาอยู่ไกลๆแต่ว่าตรงเนี้ยแต่ว่าลำห้วยตรงเนี้ย มันมันมันจะมันจะโค้งแบบนี้มาก็ตรงนี้แหละสาเหตุที่ทำให้น้ำมันท่วมนาเพราะว่าน้ำมันลงมาจากบ้านสาวดอยมันจะลงอย่างเงี้ยแล้วมันก็มันมันจะตีไปที่นานู่นก่อนถึงมันมันถึงจะตีกลับลงมาในลำห้วย ลำห้วยแห่งนี้ก็มีเรื่องเล่าอีกเช่นเคยนะคะอีกเช่นเคยนะคะนี่ตรงถนนอันนี้สาวดอยเคยพามอเตอร์ไซค์มาลื่นค่ะเห็นไหมมันเป็นมันเป็น มันเป็นอะไรล่ะก็เรียกว่าเป็นปูนอะ แล้วทีนี้ปูนที่มันมีน้ำขังอยู่ตลอดเวลาแบบนี้เห็นตะไคร่ไหมคะลื่น แล้วก็ไม่ใช่สาวดอยคนเดียวนะที่เคยล้มอ่ะมีหลายมีหลายคน สาวดอยเคยล้มครั้งหนึ่งสาวดอยไม่กล้าไปเลยแน่ๆๆขี่ไปแบบนี้แหละแล้วทีนี้มันลื่น มันลื่นทั้งคนทั้งมอไซค์เพี้ยลงเลยแน่ๆๆแบบเนี้ย <laughs> สาวดอยเคยไปทีแรกไปก็แบบนี้แหละลื่นไหลปื๊ดไหลปื๊ดไม่เป็นไรมีอยู่ครั้งเดียวตั้งแต่ครั้งที่สาวดอยไปแล้ว ตอนนั้นน้ำมันเยอะกว่านี้แล้วก็ล้มลงไปทั้งคนทั้งรถโอ้โหตอนนั้นจะไปจะข้ามไปฝั่งนู้นเป็นทุ่งนาทุ่งนาไงก็ทางไปท้ายไปทุ่งนาอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยถ้าน้ำมันเยอะๆก็เราเนี่ยมาจอดมาจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้แล้วเราก็ล้างรถตรงนี้แหละสบายมาก หากระถางเล็กๆอีกอันหนึ่งนี่ เนี่ยลำห้วยก็จะลงไปทางท้ายของหมู่บ้าน แต่ที่สาวดอยบอกว่าที่นี่ก็มีเรื่องเล่ามันก็มีที่มาที่ไปของมันเหมือนกันเดี๋ยวหลบแดดก่อนแดดมาจ่อหน้าโอ้ย เนี่ยต้นละหุ่งป่านะละหุ่งป่านี่มีทุกที่ที่มีลำห้วยเลยเพราะมันไปตามเนี่ย ต้นอ้อไม้อ้อเนาะไม้อ้อแล้วก็กอไผ่นี่ก็จะปลูกกันเต็มละเนระนาด ตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงรถผ่านไปผ่านมาเนื่องจากว่าเขาไปไล่ไปสวนกันเนาะ ที่บอกว่าที่นี่มีเรื่องเล่าคือตรงจุดนี้นะ เห็นไหมคะ จุดตรงเนี้ย จุดตรงนี้จะเป็นจุดตรงที่ ที่ตามความเชื่อของบ้านสาวดอยเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ที่บอกว่าที่นี่มีเรื่องเล่าก็คือจะเล่าถึงจุดของจุดนี้ตามความเชื่อของหมู่บ้านสาวดอย เวลาที่อ่ะก่อนเล่าขออโหสิกรรม ทุกๆกรณียกรรมกับจิตญาณทั้งหลายที่อยู่ณตรงนี้เด้อขออโหสิอโหสิอโหสิ แล้วก็ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ทุกท่านทุกจิตญาณ ให้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญแห่งข้าพเจ้าและญาติมิตรของข้าพเจ้าโดยทั่วกัน คือความเชื่อของชนกะเหรี่ยงที่นี่ถ้าใครมีอันเป็นไปแบบ ก่อนเวลาหรือว่าที่เขาเรียกตายโหงนั่นแหละ <laughs> ที่เขาเรียกตายโหงเนาะถ้าถ้าใคร ถ้าใครตายแบบนั้นน่ะทุกคนตรงจุดนี้คือจะเป็นจุดที่มาประกอบพิธีที่เขาเรียกว่าล้างอาถรรพ์หรือ เรียกว่าปัดภัยนะนะบ้านนี้ก็ไม่รู้ภาษากลางจะเรียกไงเขาเรียกว่าปัดภัยเขาก็จะมี พ่อน้อยพ่อหนานหรือเหมือนจะเรียกมัคคทายกหรือเปล่าไม่รู้คนที่เขาเคยบวชพระมาก่อนแล้วสึกออกมานะแล้วเขาก็เรียนตรงนี้วิชาตรงนี้ มาประกอบพิธีให้กับ ทุกคนที่มีส่วนไปร่วม ในงานในงานศพของบุคคลคนนั้น ที่ไปแบบไม่ค่อยดีอ่ะเนาะที่ไปแบบไม่ค่อยดีแล้วเขาก็จะจะมาตรงจุดนี้ทุกทุกทุกคน เอาเฉพาะคนทั้งญาติพี่น้องอาจจะเป็นครอบครัวหรืออะไรเขาจะต้องมาเนี่ยพอมาถึงตรงจุดนี้เขาก็ สาวดอยก็จำไม่ได้อะตอนที่ลูกพี่ลูกน้องสาวดอยตอนนั้นแกรถชนตายเนาะก็มาทำประกอบพิธีตรงนี้แต่คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนคนในครอบครัวน่ะเขาก็จะต้องเอาเสื้อเอาผ้ามาเปลี่ยนด้วยเวลาที่ พ่อหนานเขาสวดเขาก็จะมีเหมือนสายสิญจน์ล้อมหรือว่าอะไรนั่นแหละมีพิธีประมาณเขาเรียกว่าปัดภัยก็คือ ก็คือเขาบอกว่าคนที่คนที่ตายแบบ ตายโหงอะภัยมันจะแรงก็คือความเฮี้ยนของมันหรืออะไรนั่นแหละมันจะแรงเขาก็เลยต้องมาทำพิธีแบบทำให้มันมันมันไอ้ตรงเนี้ยไอ้มันไม่เฮี้ยนมันไม่อะไรให้เขาแบบดวงวิญญาณได้ไปแบบสงบสุขกว่านะไม่ต้องมีห่วง ก็มันเป็นความเชื่อเนาะแล้วจุดจุดตรงนี้ก็คือเป็นจุดประกอบพิธีที่เหมือนทุกงานนะก็จะลงมาตรงนี้ถ้าเป็นถ้าต้องใช้พิธีอันนี้ แล้วเวลาเขาประกอบพิธีเขาก็จะประกอบพิธีกันตอนบ่ายนะคะ แต่ถามว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้โหอึมครึมแต่ว่าณตอนนี้ตั้งแต่ เราใช้ ประกอบพิธีสองศาสนาก็คือไม่ใช่สองศาสนาสองอย่างก็คือทั้งเอาของ เอาแบบของชาวพุทธเขาทำแล้วก็แบบดั้งเดิมของเราสองอย่างมาประกอบใส่กันในการพิธีต่างๆก็เลยความน่ากลัวก็เลยหายไปไง เพราะว่าเราได้ในนิมนต์พระสวดแผ่อุทิศกุศลอะไรให้มันก็เลยเหมือน มันรับรู้ได้อะเนาะว่าเวลามันเวลามันแบบบรรยากาศมันอึมครึมอย่างเงี้ยนะมันวิเวกวังเวงอะเราก็จะรับรู้ได้เนี่ย ถ้ามาแล้วมันรู้สึกวูบวูบเมื่อก่อนนี่วูบวาบวูบวาบเดี๋ยวลงมาตรงเนี้ยมันจะรู้สึกแบบเย็นเย็นเย็นวาบวาบแต่ว่าตอนนี้ถามว่าเป็นไรไหมหือไม่เป็นไร ก็คือตอนนี้พระอาจารย์เมตตาเบื้องบนเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วเราเองก็ไม่ได้มาทำแบบเป็นพิษเป็นภัยอะไรกับเขาเรามาดีเขารู้เขาเห็นเราแต่เราไม่เห็นเขา วันนี้ก็มาว่าเอ้ามีรถยนต์ลงมาป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินขึ้นไปตรงโซนนั้นเนาะ แป๊บหนึ่งนะกด stop คลิปก่อน มาเดินต่อขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้อันนี้รถแบ็คโฮเพิ่งจะมาจกขึ้นมารถจกจกจก นี่เขาก็มาจกลำห้วยนั่นแหละ นี่พาขึ้นมาพาขึ้นมาโอ้นี่กอไผ่ล้ม ตรงนี้ เอ้ย นี่เห็นไหมทรายเยอะแถวเนี้ยทรายจะเยอะมาก ตาลายนิดนึง พอรถมาจกมาขูดอะไรนะก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อประมาณนี้เนาะอันนี้คือ เขามา เดี๋ยวทรายอันนี้เขากองเดี๋ยวรถเขาก็มาตักเอา รถจะมาตักเอาทราย เหมือนที่เขาเอาไปเทนู่นเทนี่ ดูมาดูตรงนี้ สวยไหม เวลาสาวดอยเดินอาจจะมืออาจจะไม่นิ่งนะ อ่ะ ตอนนี้มีชาวบ้านลงมาล้างรถ พ่อเลี้ยงดาค่ะพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงดามาเลี้ยงมาล้างรถ <laughs> พ่อเลี้ยงข้าวโพด ดูน้ำตรงนี้ตรงจุดนี้น้ำจะลึกเพราะว่ามีรถมาขุดมาอะไร นะดูนะคะ นูสวยไหมสวยไหมนี่แหละตรงนี้จะเป็นตรงทางโค้งโค้งนี่นี่เดี๋ยวสาวดอยไปถ่ายให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสิบนาทีกว่าๆเนาะอาจจะไม่ได้ยาวมากเกินไป ไม่สั้นมากเกินไป ก็มาถ่ายนี่สวย สวยงามนะที่จริงเวลาสาวดอยไม่อยากจะเดินเลยเวลาถ่ายอะเนาะ เพราะว่ามือมันจะไม่นิ่งอะเวลาเดินมันก็ต้องสั่นแล้วกลัว กลัวแต่จะตาลายกันบางทีสาวดอยเองกลับไปนั่งดูแล้วก็ยังตาลายอยู่เห็นไหม ลำห้วยมันจะโค้งโค้งโค้ง เห็นไหมโค้งแบบเนี้ย โค้งขึ้นมาโค้งขึ้นไปโน่นน่ะอันนี้คือโค้งกลับขึ้นไปหาบ้านสาวดอย เนี่ยสาวดอยก็ไม่ได้มานานแล้วตรงเนี้ย ดูอือหือ เนาะ สวยเนาะ นี่ ดู บางบางช็อตอาจจะตาลายก็ขออภัยนะคะเนี่ยบางช็อตก็อาจจะมืดมืดหน่อย นี่ดูโค้ง เนี่ยสถานที่ทางบ้านอันนี้จะเป็นทางท้ายเนาะทางท้ายท้ายละท้ายท้ายโซนที่สาวดอยอยู่แต่ว่าข้างล่างลงไปอีกมันก็ยังมีหมู่บ้านลงไปอีกนี่ตรงจุดนี้จำกันได้หรือเปล่านู่นจุดนั้นน่ะ ที่วันนั้นที่มากับน้องโอ๊ต <laughs> มากับน้องโอ๊ตคือตรงโน้นน่ะตะลิงขึ้นไปตรงฝั่งโน้นที่ที่มีกอไผ่นั่นแหละวันนั้นที่มาไลฟ์สดกับน้องโอ๊ตก็ตรงกอไผ่ตรงตรงนั้นแหละ ที่มีน้ำพุร้อนก็คือตรงนั้น ที่นี่ดูดูมันจะมันจะดูแบบ ล่มลื่นเด็กๆชอบมานะเด็กๆชอบมาเล่นกันเล่นอะไร เนี่ยมาเล่นกองทรายมาเล่นกองทรายกัน มาเล่นนู่นเล่นนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะแล้วแหละเด็กสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนเด็กสมัยนี้มันติดมือถือ มือถือคนละเครื่องก็นั่งก้มหน้ากันนะหน้าก้มใครก้มมัน นี่ตรงนี้น้ำรู้สึกว่าเขียวปีเลยจะลึกหน่อยมีปลาด้วย ที่ไหนมีน้ำลึกๆปลาก็จะอยู่แต่ที่ไหนน้ำตื้นๆมันก็มีแต่ปลาเล็กปลาน้อยมันวิ่งผ่านเนาะมันก็จะไม่อยากอยู่ละ ตรงนี้จะเป็นแหล่งเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้จะเป็นแหล่งเหมือนแหล่งเพาะพันธุ์ปลาอย่างดีเพราะว่าน้ำมันจะลึกตรงนี้ แต่ว่าปีนี้ตอนนี้โอ้โหไม่ได้มานาน บอกแล้วว่าไม่ค่อยจะได้ไปไหนวันนี้นะลงมากี่ลงมาถ่ายคลิป ว่าโดยสาวดอยพาแอวเล่าเรื่องห้วยก็เลยต้องมา วันนี้ก็มาดูแน่พ่อเลี้ยงดากำลังล้างรถอยู่ อย่างดี <laughs> ฮ่า หล่อนี่ย่าลี่คุยลี่เท้าข้าวโพดคุยแข้งหรอ ทักทายซะหน่อย ลี่แกท่านะลี่เท้าคุยช่องหรอเนี่ยคุยรอบหรอ
มาหน่อยถ้าช่องหรือช่องบอยเนี่ย
โอ้นี่แหละพ่อเลี้ยงดาพ่อเลี้ยงข้าวโพดขายทั้งข้าวโพดขายทั้งต้นข้าวโพด <laughs> แวะหยกหยก โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกซับทุกไลค์ทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ สาวดอย สตอรี่ เดี๋ยวจะได้พาไปแอวจุดอื่นๆพาเลาะพาชม เที่ยวชมธรรมชาติไปอีกเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ